ยายกินข้าวงาย แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้ม ของหวานแล้วก็มีบวด บักอือ มีบักผลไม้กับบักพลับ มีแจ่ว มีลวกผัก ลวกบักเขือ ลวกบักถั่ว ไข่มดแดงกับผักหวานก็แกงดูแล้วล่ะ มื้อนี้แกงไปวัดนำวันพระ แซ่บบ่ยาย
แซ่บ มีแต่แนวแซ่บๆ
อย่าฟ้าวกินเด้อ ไออยู่เด้อ